คะตอนนี้นะคะนกอยู่ที่สนามบินอิสตันบูลนะคะคลิปนี้นะคะนกจะพาเพื่อนๆนะคะตะลุยเที่ยวอิสตันบูลนะคะแต่ก่อนที่จะเข้าเมืองนะคะเพื่อนๆจะต้องมาซื้อบัตรอิสตันบูลอันนี้นะคะที่ตู้ time machine ประมาณนี้เลยซื้อที่ตู้นะสองร้อยแต่ว่าจะเหลือในบัตรอะเจ็ดสิบเดี๋ยวเราหาวิธีขึ้นบัสนะคะเพื่อที่จะไปโรงแรมนะ Sorry excuse me เอ่อทักซิม นี่ไปกับคันนี้ทุกเพื่อนๆอ่ะไปซื้อไอ้บัตรอันเนี้ยอิสตันบูลการ์ดอ่ะที่ช่อง ยี่สิบ อยู่ท้ายสุดแล้วนะมันจะมีตู้ time machine นะคะแล้วตัวเองก็เดินกลับมา ช่องที่ สิบหก นะคะมันก็จะมีไปทักซิมตรงนี้เลย หรือไม่ก็ถามพนักงานข้างหน้าเขาก็ได้เนี่ยช่อง สิบหก เห็นบ้านแล้วเขาก็จะเขียนอยู่ สองร้อยสี่ ตุรกีลีรานะ นกลงมาจากรถบัสแล้วนะก็คือว่ามันจะเป็นจุด ทักซิม Point นะลงสุดอู่ตรงนี้เลย search ชื่อโรงแรม ต้องเดินไปโรงแรมนะทุกคน
เนี่ยไม่กี่เมตรแต่เป็นทางอ่ะ
บอกแล้วให้มาเที่ยวเมื่อยังมีแรงทางสุดยอดเลยทั้งขึ้นเนินทั้งอะไรก็ไม่รู้แต่ว่ามันไม่ไกลนะทุกคน ถึงแล้วโรงแรมนี้เดี๋ยวเข้าไปเช็คอินก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวอัปเดตให้ดูว่าในห้องจะสภาพดีไหมเข้ามาก็จะเจอกับห้องน้ำแบบนี้ เหมือนเดิมนะก็ไม่มีที่ฉี่ก้นนะคะเป็นคุณหนูให้เป็นอ่างล้างมืออ่างล้างหน้านะคะ แล้วก็แยกเป็นโซนอาบน้ำมีเป็นห้องอาบน้ำเข้ามาก็จะเป็น เตียงนอนนะคะ ฟรีน้ำสองขวดทั่วไป กาน้ำร้อนให้กาแฟชาอะไรฟรีหมดนะคะแล้วตรงนี้เป็นตู้เย็นไซส์มินิ นี่เลย ทีวีโอ้ตรงนี้ก็เป็นกระจกอีกเออใช้พื้นที่แบบกระจกเยอะมากไฟ นั่งจิบกาแฟกินนั่งเล่นๆตรงนี้ เตียงนอนนะคะข้างหลัง สามารถเปิดออกไปได้ด้วยถ้าใครจะเป็นโซนสูบบุหรี่ outdoor ข้างนอกตรงนี้นะคะจองห้องนี้มานะคะในราคาประมาณ สองพัน นะคะเพื่อนๆชื่อโรงแรม White Orient Hotel ค่ะ เดี๋ยวจะออกไปหาอะไรกินข้างนอกไปเดินเล่นทั่วๆรอบๆทักซิมนะคะ น่ากินมากอาหารตุรกีมาแล้ว แนวข้าวราดแกง กับข้าวเยอะอันนี้น้องไก่โอ้โห น้องไก่น้องไก่ นี่โอ้มาเจอร้านขนมแล้วทุกคน น่ากินเนาะ น่ากินมาก
มีช็อกโกแลตดูไบด้วย
ช็อกโกแลตดูไบอยู่อัน สตรีทฟู้ดข้างทางที่เห็นขายๆของที่อิสตันบูลนะคะก็จะประมาณนี้เลยเป็นขนมปังนะ ขนมปังงา
Cheese. Where from?
ไทยแลนด์
Thailand, Pattaya.
<laughs> พัทยาเหรอ <laughs> Yes รู้จักพัทยาด้วย โอ้
เกาลัด
เกาลัดย่างเหรอ
อืม
อืม
مية جرام.
เป็นแบบนี้นะทุกคน ก็คือ สามสิบตุรกีล่า ห้าสิบตุรกีล่านะ เป็นร้านประมาณแบบนี้
อืม
เป็นสวนสาธารณะแบบนี้นะ นั่งเล่น เราจะไปย่านตรงนั้นที่คนเยอะๆ ตอนนี้นะคะ นกอยู่ย่านทักซิมนะคะ ทางนี้ก็จะเป็นมัสยิดนะคะ สวยเลยใหญ่โตเบ้อเร่อ แล้วก็ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ เขาก็จะมีขายอาหารเยอะแยะเลย เป็นสตรีทฟู้ดข้างทางจะมีเรื่อยๆเลยก็คือประมาณนี้ เป็นเกาลัดย่างนะคะทุกคน เกาลัดย่าง ถ้าที่ไทยก็คือจะเป็นคั่วๆใช่ไหม แต่ที่นี่เอ่อตุรกีเขาก็จะเอามาย่างนะทุกคน แล้วก็ข้าวโพดปิ้งจะต้องมี <laughs> เพราะว่ามันจะได้แบบกินแล้วก็แบบอุ่นๆเนาะเขาก็มานั่งเล่นกันแนวนี้เลย มีที่แลกเงิน มีร้านขายอาหาร แล้วก็ที่ย่านนกอยู่นะคะ ดีด้วย เหมือนแบบใกล้ตรงนี้เลยเนาะ เดินมาแค่นิดเดียวไม่ไกลนะคะ เขาก็ออกมาเดินเล่นกันตรงนี้ หรือว่าจะเป็นเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปตะลุยที่อิสตันบูลกันนะคะ ก็อยู่ใกล้ๆกับ เอ่อ เอ็ม อาร์ ที เดินมาคือสะดวกสบายมาก เดี๋ยวไปดูใกล้ๆสิ ว่าจัตุรัสย่านทักซิมตรงนี้จะเป็นยังไง <laughs> นักท่องเที่ยวเยอะ แล้วก็คนพื้นเมืองเขาก็มาเดินกันเยอะแยะไปหมดเลย มีรถรางด้วยทุกคน น่ารักดีเนาะ
Dolmuşa binmektense. No, I realized, you know, eleven o'clock.
คนเยอะมากอะทุกคน คือแบบวุ่นวายคึกคักเลยอะพูดง่ายๆคือย่านตรงนี้อะเขาจะเป็นศูนย์รวมที่คนเขาจะแบบมาเดินเล่นมาช้อปปิ้งมาเนี่ยมีของกินเยอะแยะเลยนะคะ และอากาศก็ดีด้วย อากาศก็หนาวด้วย ของกินเยอะเลย ซอกซอยคือไปทางซ้ายไปทางขวา นักท่องเที่ยวเพิ่งมาใหม่แบบเราก็เยอะนะลากกระเป๋าอะโอ้เห็นไหม แล้วทางลาดลงไปข้างล่างอะทุกคนคือข้างบนเห็นไหมคนเยอะมาก คนเยอะมากปะเดี๋ยวจะพาไปดูของกินนะคะ ว่าเขาขายอะไรบ้างนะ ถ้ามาที่นี่ก็ต้องเจอกับเคบับเลยเพื่อนๆ ประเทศนี้เรียกว่าอะไร แต่เราเรียกที่ที่ไทยเรียกเคบับใช่ป่ะ <laughs> เนี่ยหูใหญ่มากเลยนะ ดูมือนก ดูมือนกนี่ แล้วคือเป็นแท่นใหญ่อย่างนี้เลย อลังการอ่ะทุกคน คือที่นี่เขานี่ดูอย่างนี้เลยอย่างนี้เลย ว้าว น่ากินสุดๆ ดูเฉือนดิ Hi ส่วนมากก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วเขาก็โอ้ คนข้างในก็คือเต็มร้านเลยนะ กินกับขนมปังแบบนี้ อันนี้เนื้อแน่เลย หรืออะไรอ่ะ สีมันเป็นเนื้อนะพี่เอ๋เนาะ น่ากินเนาะ นี่โชว์อีกแล้ว โชว์อีกแล้ว เฉือน อืม บางๆเนอะ เวลาบางๆแล้วแบบได้อารมณ์มาก นี่แล้วเขาก็เอาเข้าไปห่อในแซนด์วิชแบบนี้เลย ทุกคน โอ้ ร้อนๆอย่างนี้เลยนะ คือมันใหญ่มากเลยนะพี่เอ๋เนาะ ไม่รู้กี่สิบโลอ่ะ เป็นร้อยโลอ่ะนะว่าตรงเนี้ย ตรงเนี้ยถึงนะ จริงๆแบบ อืม เยอะมาก โอ้โห แล้วดูยาวไปทุกร้านเลยนะ เป็นอย่างนี้หมด เป็นแบบนี้หมดเลยทุกคน โอ้ แล้วแต่เลือกเอาเลยนะว่าจะเข้าร้านไหนเนาะ นี่คือต่อคิวเข้าไปซื้อเหรอเนี่ย โอ้โห
แสดงว่าร้านนี้อร่อยแน่เลยคน
เออ เรา เราเล็งก่อนดีว่าเราจะกินร้านไหนพี่เอ๋ น่ากินกินแบบในร้านก็ได้ แล้วส่วนมากเขาก็จะถือแบบถือเดินกินข้างนอกอะทุกคน อันนี้มาคือ signature เขาเลยคือต้นฉบับของที่นี่เลยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย โอ้ ราคาประมาณยังไงหรอ อืม ราคาประมาณหนึ่งร้อย ร้อยเจ็ดสิบ อะไรอย่างเงี้ย สองร้อย ขายทั้งแถบเลย ทั้งโค้งตรงนี้เลย สุดยอด หืม ดูรับมีด วิธีรับมีด ต้องคมมากอะเนาะ ถึงแบบเฉือนแบบลุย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 ลงมาแบบง่ายดายอะ นี่วิธีรับมีด
ร้านนี้ขายดีเหรอจะหมดแล้ว
เออใช่ เออใช่ เหลือแท่งน้อยแล้ว เพราะว่าร้านอื่นยังเป็นแท่งเยอะๆใหญ่ๆอยู่
ว่าเดี๋ยว
อ่ะ
เดี๋ยวหาร้านนึงอ่ะจิ้มร้านนึงอ่ะแต่เข้าไปกินเล่นก่อน
<laughs> เออ เราก็เล็งๆไว้อยู่ว่าดูซิว่าคนเขาต่อคิวซื้อร้านไหนกัน ทุกคนได้มาแล้วแบบนี้ อันนี้สั่งไปเป็นเนื้อที่ราคาสองร้อยยี่สิบ เดี๋ยวลองชิม ดูไส้ อืม ไส้ใหญ่มาก แบบนี้เลย
จะเป็นขนมปังน่าจะอร่อย
เออ แล้วแต่สั่งนะ มันมี มันมีสั่งเป็นแบบใส่กับขนมปังได้ ใส่เป็นเบอร์เกอร์ได้ แล้วก็อันนี้เราใส่เป็นแบบแผ่นโรตีพันนะคะ เนื้อ กัดตรงเนื้อเนื้อดีกว่า ลองเลย อือหือ แตงกวาดอง มันฝรั่ง มะเขือเทศ อืม
พริก
พริกอีก เออ พริกที่นี่อร่อยมาก อร่อย อร่อย อืม
เขามี
อือหือ เอาลุย อร่อยดีกินแบบต้นฉบับที่ตุรกีค่ะ
กลิ่นเหมือนแกะเลย
อร่อย ไม่รู้ว่าสั่งผิดป่ะ
แต่เขาบอกเนื้อ
อืม ไม่รู้เราบอกบีฟอะ มันก็ต้องเนื้อแล้วแหละ อืม อร่อยอร่อย ไส้แบบเยอะมาก อ่า small small sorry นี่วิธีวิธีจ่ายตังค์นะคะ เราว่าแค่นี้เอง จ่ายด้วย YouTrip นะคะ แค่เอาบัตรแตะแค่นี้เองเสร็จแล้ว โอ้ น่ากินเห็นไหมฉ่ำๆแบบนี้เลยทุกคน ทักซิมโดเนอร์ กินมาแล้วอร่อย ย่านนี้เลย ถ้ามาทักซิมก็มาลองกินดูนะ ต้นฉบับของเขาที่นี่ อร่อยดีค่ะ เลือกกินได้เลยมันน่าจะรสชาติมันเหมือนกันแหละ แล้วแต่เข้าเลยเนอะว่าจะเข้าร้านไหนนะทุกคน นี่เราเข้าร้านนี้เมื่อกี้ สองร้อยยี่สิบ ตุรกีลีราป้าเดี๋ยวไปลุยกันต่อ มีรถรางผ่านด้วยนะ เรานึกว่าจะโค้งถึงแค่ตรงนั้น ดูดิ มันเป็นราง รางรถผ่านด้วยอ่ะ เดี๋ยวเดินเล่น เดี๋ยวพาเดินเล่นตรงนี้ละกัน ว่าข้างล่าง คนเยอะมากเลยอ่ะ แล้วนี่ก็เคาะปอกแป๊กปอกแป๊ก อ๋อ เคาะเรียกลูกค้าไอติมไงไอติม <laughs> ได้ยินเสียงไหม เคาะเรียกลูกค้า เคาะเรียกลูกค้า
เห็นถ่ายแล้วนี่นะ
เห็นถ่ายแล้วอยากโชว์ใหญ่ <laughs> เว้ย มีหลายอย่างมาก แล้วก็ให้ดูควันขโมงขโมงแบบนี้ โอ้โห แล้วกับข้าวคือเยอะมากเลยนะทุกคน ของกินหลากหลายเนาะ
นี่มีปงมีปลาด้วยข้างใน
เออ ราคาก็อยู่ประมาณนี้ข้างหน้า เออดีนะมีราคาบอก
ไม่น่าจะแพง
แต่ว่าภาษาไม่รู้เราต้องกดแปลภาษาหน่อยนะทุกคน <laughs> กด translate แปลหน่อยละกัน น่ากิน ขนมหวาน ใครสายหวานบ้าง โอ้โห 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 วิธีรับมีดนะทุกคน นี่ แร่ลงมาแบบนี้ ว้าว เป็นแผ่นๆเลยอะ
ฉ่ำ
เนื้อฉ่ำๆ ร้านขนมหวานนะร้านนี้ เออ เขาบอกว่าต้องกินอันนี้ใช่ป่ะพี่เอ๋ ใช่ ใช่อันนี้ไหม
ประมาณนี้แหละ แต่เห็นเล็กกว่านี้นะ อันนี้ชิ้นใหญ่ไปเลยเลย
เอออันนี้ชิ้นชิ้นใหญ่เนาะ
อืม
มันจะมีแบบคำเล็กๆอ่ะ ร้านขนมหวาน สุดยอด ดูแบบสีน่ากินเลยเนาะ
คิดว่าเนี่ย
โลม้วนแบบนี้เลยข้างในเป็นถั่วทุกคน แล้วข้างนอก คิดว่าเป็นเหมือนสายไหมไหม
อืม
เหมือนเนอะ เหมือนเนอะ เหมือนแบบสายไหมพัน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 อะแล้วข้างในเป็นถั่ว น่ากินน่ะ สตรอเบอรี่สดนะ วาง โอ้ ขายเป็นกิโลพันสองร้อยห้าสิบสุดยอด ใครจะซื้อเป็นโลถามหน่อยเขาก็ต้องซื้อแบบเป็นขีดหรือว่าเป็นอะไรแบบเล็กๆน้อยๆเนาะ อ๋อแบบว่าบางคนเอากลับเหรอ อร่อยจัดเอากลับ ข้างทางก็จะขายประมาณนี้เลย เอ่อมีทั้งรองทงรองเท้า อันนี้แนวแบบหรูนะ ดูข้างในดิ แล้วก็ขน fur ข้างในแบบอลังการเลยร้านเนี้ยร้านกาแฟ ให้หลบหนาวก็มีนะ เพราะว่าเขาหนาวเขาก็ไปจิบกาแฟคุยกันอยู่ข้างในอะไรประมาณนี้ นี่ก็แบรนด์เนม เป็นย่านเดินเล่นนั่นแหละ เป็นย่านเดินเล่นแหล่งช้อปปิ้ง อาหารขนมมีทุกอย่าง กาแฟกาแฟมีหมด เนี่ย อันนี้ก็เป็น shop แล้ว Nike New Balance ลาคง Lacoste Converse มีหมด ดาร์ทแวนพูม่า พึบ เต็มเลย และอากาศหนาวด้วยเนาะ แล้วก็มาเดินเล่น อันนี้เป็นแลกตังมีหมดเลยอะ รถรางมาแล้ว <laughs> ตอนนี้มาแวะอยู่ที่ร้านหอยอันนี้นะ คือมาที่อิสตันบูลนะคะ เขาก็ต้องมากินอันนี้หรือเปล่า มันแปลกกับมันน่าลองอ่ะ ก็คือมีสิบกับยี่สิบใช่ไหม มีอันเล็กสิบอันใหญ่หน่อยก็เป็นยี่สิบนะคะ เดี๋ยวจะลองดู
Daha bir de yüz dolardan fazla var
ทุกคนมันได้มามันเป็นแบบนี้ เป็นหอยแมลงภู่แหละ แล้วก็มีข้าว แล้วเขาก็นี่เลย เอาอันนี้ บีบมะนาวมะนาว ลองแล้วนะ อันนี้ยี่สิบตุรกีลีราอยู่ที่ยี่สิบบาทไทยนี่แหละเพื่อนๆ อืม
Söyleyeyim bugünkü babam benim babacığım.
อืม อร่อย บะจ่าง ผสมกับหอย แล้วก็เปรี้ยวแบบสดชื่น ถ้าใครมาก็ลองกินดูนะ แปลกดี หอยใหญ่ๆ ราดด้วยมะนาวนะทุกคน อากาศหนาวแล้วลองชิมดู มันแบบว่าได้ส้มอ่ะ มันแบบสดชื่นมากเลยอ่ะ โอ้ ข้างในนั้นคนเยอะมาก เห็นไหมแน่นเลยอ่ะ เดินเล่นกับอากาศเย็นๆแบบนี้เพื่อนๆ แล้วก็คือตึกข้างทางเขาแปลกตา สไตล์ยุโรปมันเป็นแบบนี้แหละ สวยดีเนาะ คนแบบแน่น เข้าพาเข้าไปดู โอ้ เออมีโบสถ์อยู่ข้างในนี้ด้วยสวยเลย ไม่ใช่แค่แบบว่าเป็นอิสลามแล้วเขาจะมีเอ่อมัสยิดอย่างเดียวนะ อันนี้ก็มีโบสถ์คริสต์ด้วยอ่ะเพื่อนๆ คือข้างในนี้ก็มันใหญ่โตมากเลยอ่ะ สวยเนอะสีชมพูเลย เนี่ย แล้วก็มีต้นคริสต์มาสตรงนั้นด้วย เป็นโบสถ์คริสต์ข้างในนะคะ แล้วเขาก็ติดไฟสีสวย คนเยอะมากเลยทุกคน ตอนนี้นกพาเดินอยู่นะคะ อยู่ย่านทักซิมสแควร์นะ ก็คือจะเป็นตึกสไตล์ยุโรปแบบนี้เลยสวยๆ ข้างทางซ้ายและขวานะคะ แล้วก็ของขายเพียบเลย มีหมดทั้งของกินนะคะ ขนม แล้วก็ช็อปต่างๆนะคะ อยู่ย่านนี้หมดเลย คนเยอะยิ่งเย็นยิ่งเยอะเลยอะแล้วตอนนี้คืออากาศดีมากอะขนม
แต่กินทีไรเนี่ย
เฮ้ย ขนมแบบนี้มันจะเป็นนิ่มๆอ่ะ น้ำตาลทั้งนั้นเลย แต่แบบสีแบบน่ากินมากทุกคน ของเป็นเหมือนเยลลี่ก็มีนะ น่ากินเนาะ คนเยอะมาก เดินแบบเบ็ดเสร็จ <laughs> เห็นข้างล่างไหม เราจากข้างล่างขึ้นมานะคะ คนเยอะมาก ซอยเล็กซอยน้อยเข้ามาข้างในก็คือว่ามีของขายนะคะ อันนี้มีของสดขายด้วยอ่ะทุกคน ปลา ปูยังสดอยู่เลย เอาไว้ใส่หน้ารถไม่ใช่หรอ วางไว้หน้ารถอ่ะ แบบดับกลิ่นดับกลิ่นในรถอ่ะนกเคยเห็นในเน็ตขายนะ
เหรอ
เออ แบบเนี้ย อันนี้มีมีทั้งแมวทั้งหมา น่ารักจัง กระเป๋า <laughs> นึกถึงไอเนี่ยโอ้เฮ้ย น่ารักมันพี่มันนี่อ่ะ <laughs> เขาแบบน่ารักเลยอะทำอย่างเงี้ยดูดิ
สวย
สวยเนาะเฮ้ยสวยอะเอานิ้วลงไปจับอะคือแบบมันเป็นลวดลายเขาอะร้อยตุรกีลีราชามใบละนะ
นี่อันนี้หกสิบ
แต่นกชอบอันนี้ที่ของตุรกีเขาคือโคมไฟอะชอบมากๆเลย สวย แล้วเวลาเขาประดับกลางคืนอย่างเงี้ยดูดิสวยเนาะสวยเนาะ
นี่นี่เปิดไฟ
สวยเนาะเวลาเขาประดับแบบเปิดไฟอะแล้วคือจะสวยมากโอ้ข้างในก็จะเป็นโซนนี้โอ้สวยมากแบบนี้เลย ข้างในเข้ามาเดินได้แล้วก็หลบฝนได้ด้วยทุกคนเมื่อกี้มีฝนแหม่ๆนิดเดียว เราก็เดินเข้ามาเดินข้างในที่เขากินชากันแบบนี้นะชาแล้วก็ใส่แก้วแบบเนี้ยเหมือนนักวิทยาศาสตร์แหละแก้วแบบเนี้ยชงชาดีมากเออมีเป็นชุดอย่างนี้เลยขายเป็นกล่องเอากลับได้ เครื่องกา พรม นุ่มไหมปะ
นุ่มมาก
หุย
นุ่มมาก
หุยพรมดีเลยอ่ะ เขาจะขายแพงไหมนะ เนาะ สวย นี่เขาโชว์ลายให้ดูทุกคน ว้าว ลายสวยมาก แล้วผ้าคือแบบเมื่อกี้สัมผัสอะเอามือทำอะคือนุ่มมากเลยอะ
อืม อ๋อ
อืม เดินรอบนอกแล้วทุกคนก็เข้ามาเดินข้างในโถงนี้ด้วยนะ ก็คือหลบฝนได้หลบหนาวได้อะไรเงี้ย เข้ามาข้างในนี้มีของขายเพียบ อันที่เห็นคือเป็นแก้วนะ เขาปั้นใช่ไหม
เป่า
ไม่รู้ใช้วิธีไหน เป่าเหรอ
ไม่รู้อ่ะเหมือนดัดดัดดัด
แก้วมังกร ปลาหมึก กระเบน อุ๊ย มีงูข้างใน <laughs> สวยเลยอ่ะ ทำเก่งเนาะ งาน handmade งานฝีมือ อ้าว ออกมาระหว่างทางคือเข้ามาในซอยคือมีนั่งจิบชงจิบชา เออ กินมงกินเบียร์อะไรอย่างงี้มีด้วยนะ ข้างทางอ่ะ ขายเยอะแยะเลย จะมีโต๊ะมีเก้าอี้อะไรปลา นี่เป็นแบบนั้นนะทุกคน ทำแบบร้อนๆเลยย่างร้อนๆแล้วก็ดูดิ วิธีทำเขา โอ้โห น่ากินเนาะ
Ekmeğin balığı fiyatları.
แบบนี้เลย
Samasandoğa, Adana kebap.
อ๋อ ราคาเหรอ อยู่ที่อันละร้อยยี่สิบทุกคน นกพาเข้ามาในนี้นะ
นี่นี่นี่น่าของกินนะเนี่ยขนมหินน่ะ
ขนมหิน ข้างในเป็นน้ำตาลหวานๆน่ะ เห็นไหม นี่คือขนมหมดเลย ข้างในนี้เป็นร้านอาหารแบบนี้เลย บรรยากาศแบบนี้เลย แล้วก็หลังคาโถงๆใหญ่ สวย หรูมากเลยอ่ะ ใหญ่โตอ่าเลยอ่ะ ข้างในนี้ สวยเนาะ ทุกคนตอนนี้นกมาหลบหนาวนะคะ เจอร้านน่ารักน่ารัก <laughs> วิธีชงชา หลบหนาวจิบชาจ้า วิธีชงชาเขา เขาชงกันยังไงใช่ไหมที่แบบอยากซื้อไอ้ตัวนี้กลับบ้านอ่ะ หุยหุย แช่ไว้ในทรายแบบนี้เลย แช่ไว้ในทรายให้มันร้อนๆ ทุกคนแปลกเนอะ อันนั้นน่ะคือน้ำธรรมดา น้ำในเหยือกอะธรรมดานะ เอามาใส่ นี่แบบนี้เลย อ๋อ ทุกคนเดือดแล้วเดือดแล้ว เนี่ยเขาก็แช่ อุ้ย เดือดแล้ว แบบนี้เลย โอ้ น่ากินเนอะแบบได้อารมณ์มากเลยทุกคนคือแบบโอ้โหเขาทำโดยวิธีนี้นะคะเอาไปแช่ในนี้ <laughs> แช่ในทรายเสร็จแล้วหนาวหนาวแล้วก็มาจิบชาแบบนี้นะคะสั่งไปเป็นชาร้อนแบบนี้เลยแล้วก็อันนี้คือน้ำตาลใช่ไหมน้ำตาลก้อนนะถ้ากินก็คือใครติดหวานก็คือใส่ไปเลยไม่อั้น <laughs> ผิงไฟข้างๆแบบนี้ทุกคนได้อารมณ์มากอากาศเลขตัวเดียวหนาว <laughs> ขอตัวจิบชาก่อนนะคะอือหือร้อน <laughs> น่ากินมากทุกคนตอนนี้เข้ามาหาของกินนะ แล้วสั่งไปเป็น
ไก่งวง
ไก่งวงนะคะทุกคนดูมันน่องใหญ่มาก
โอ
น่ากินสุดๆโคตรใหญ่ใหญ่กว่ามืออาหารเยอะมากๆเลยค่ะนี่คือถ้าจะเอาก็คือหยิบ
้
<laughs> เสียตังค์เพิ่ม
เออก็ที่บอกว่าอันละร้อยกว่าร้อยกว่าน่าจะที่อ่านนะ
อืม น่ากินสุดๆโอ้โหยามค่ำคืนเปิดไฟอย่างนี้เลยสวยเนาะคนเขาก็ยังคึกคักนะยังเดินอยู่เรื่อยๆแบบไม่ซาเลยอ่ะยิ่งดึกยิ่งคนเยอะวันนี้ก็ขอตัวพักผ่อนก่อนนะคะเดี๋ยววันพรุ่งนี้ค่ะนกจะพาเพื่อนๆนะคะไปเที่ยวกันที่ในเมืองอิสตันบูลนะคะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูนกพาไปเป็นกำลังใจนกหน่อยนะคะเดี๋ยวนกจะพาเที่ยวค่ะวันพรุ่งนี้ฝากกดติดตามคลิปต่อไปหน่อยนะคะเพื่อนๆบ๊ายบาย